สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตู้ปลานะครับอ่า ว่าตอนนี้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วตอน อันเออ อี พี ที่แล้วเนี่ยเรา เราแนะนำอุปกรณ์ปลาเออใช่ไหมครับแต่ว่าเราแนะนำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะผมจะมาอธิบายอย่างละเอียด ใน อี พี นี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นถังกรองนะที่ผม ที่ผมไปซื้อมา สั่งมานั่นแหละ ผมไม่ผมไม่ได้ใช้กองบนแล้วนะ อันนี้จะเป็นถังกรองแบบน้ำเข้าล่างออกบน เอ้ยถือมันมันอาจจะมีไอ้เสาข้างบนแต่ว่ามันมีท่อ พี วี ซี อุดไว้นะ เนี่ยน้ำมันก็จะตกลงมาใช่ไหมตกลงมาแล้วก็ค่อยๆล้นในนี้จะมีอวนเก่า หินกองรวมสิบสองชนิดสองถุงแล้วก็ซีบาหินภูเขาไฟแล้วก็เปลือกหอยนะครับแต่ว่าจะซื้อเซรามิกมาด้วยแหละก็จะเป็นวาล์วเปิดปิด เอาแรงก็ได้นะครับเอาเอาเบาเอาแรงประมาณนั้น แต่นี่นะครับผมเอาแรงก็น้ำก็ดี แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งเซตระบบนะครับ มันยังไม่ค่อยใสมากนี่มาขออาหารอีกแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ขออาหารสองตัวเนี้ยเออน่ารักนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะผมเช็คดูละแต่ว่ามันยังไม่โตผมเช็คตรงคีบน่ะ ปลาดุกก็ยังอยู่ดี ตีมี่เลเทลก็ยังอยู่ดีแต่น้ำค่อนข้างขุ่น นะ อืมแล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวขัดตู้นะครับก็ค่อยๆขัด ขัดแต่ผมจะขัดแค่ด้านหน้านะผมไม่ขัด เออด้านหลังให้ชักเกอร์กินเป็นอาหาร แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นปลากัดนะครับอันนี้ปลากัดตัวเมียนะ ปลากัดตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้สองตัว นะมันจะเป็นพวกยาปลาอันนั้นนี้แพงนะ อันนี้ผมใช้ไปหน่อยหนึ่ง นี่นะ เนี่ยนี่จะราคาถูกยาฆ่าปรสิตเนี่ยแต่น้ำยาน้ำใสผมไม่ไม่ใช้แล้วนะมันจะทำให้ปลาอายุสั้น มัน มันแล้วแต่คนใช้นั่นแหละแต่ผมไม่ใช้แล้วนะตั้งโชว์ไว้อย่างนี้แหละแต่ยาเหลือง ยาเหลืองนี่ผมยังใช้อยู่นะเพราะว่ายาเหลืองแบบอควาติกเนี่ยมัน ก็ดีนะ เนี่ย เป็นพวกยา ปลา แป๊บนึงนะ ขอจัดระเบียบก่อน อึ๊บ นี่นะ อันนี้เป็นปลาทองนะ จะมีชักเกอร์สองตัวแล้วก็บ้านให้มันอยู่แล้วจะเป็นตัวปั๊ม ปั๊มที่เหมาะสำหรับตู้ยี่สิบสี่นิ้วแต่นี้ตู้มันสิบหกนิ้วเอง ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่มันจะเป็นกองบนนะแต่น้ำก็ค่อนข้างที่จะใส เกล็ดแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเกล็ดแก้ว อย่างที่ผมแนะนำไป อี พี ที่แล้ว นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวสิง อุ๊ย แป๊บนึงนะครับ ก็ตะกี้ไปไล่หมานะครับ ก็มันปิด มันช่วงติดสัตว์นะเนาะ ก็ ก็ ก็ต้องไล่มันนะครับ อ่างอีกแล้ว นี่นะครับ อ่า แต่น้ำมันซึมนะครับ ผมก็เลยเอาเทปพันเกลียวมาพันไว้ แล้วก็ต่อกับท่อ พี วี ซี จะเป็นสายยาง หลอดไฟจะตั้งไว้ตรงกลางแล้วนะ จานออกซิเจน ฮีเตอร์ กระดาษทิชชู่ ปั๊มลม แล้วก็ ล็อกเก็ต ต้นกระบองเพชรอีกสามต้น นะ แล้วก็ไม้บรรทัดวัดปลา แต่ผมไม่ได้จับมามันมาวัดบนบกนะ ผมวัดในกะละมัง เติมน้ำสองนิ้วครึ่ง แค่นั้น มันจะเป็นใยกอง จะเป็นอวนเก่าที่ยังเหลืออยู่ อันนี้จะเป็นอาหารปลาทอง ไฟฉาย แล้วก็ปั๊มลม ก็เออ กอง ก็ใส่ยางอีกเช่นเดิม อันนี้เป็นตู้คนให้อีกแล้วอย่างที่ผมแนะนำไป ก็รอบๆตู้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ อืม ก็ค่อนข้างที่จะครบมีกระชอน นี่นะครับ โดยรวมของตู้ นั่นปลั๊กไฟจากที่เอาไว้บนนู้นก็จะแขวนไว้ตรงนู้นแล้วนะครับ อ่ะ ก็ ค่อนข้างที่จะพัฒนาแล้ว นะ หลังจากที่เป็นกองบน โง่ๆนะ อ่ะ ก็พัฒนามาเป็นปัจจุบัน อ่ะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายเร็วตีมี่ ไปแล้วนะ